ขอเทียบ Wuling กับ AION ให้หน่อยค่ะ ว่าซื้ออะไรดี โดยปกติแล้วใช้งานในเมืองมากกว่า ตกเฉลี่ยแล้วใช้งานในเมือง ยี่สิบ กว่าวัน
อืม
วิ่งนอกเมืองแค่ เจ็ดสิบ โล
หมดแล้วใช่ไหมคำถาม
ใช่ใช่ประมาณนี้
ประมาณนี้เหรอ วิ่งในเมืองยี่สิบกว่าวันวิ่งนอกเมือง
แปด วัน เจ็ดสิบ โล
แปดวันเจ็ดสิบโลเจ็ดสิบโลโอเค โอเคอย่างนี้เหมาะกับใช้รถไฟฟ้าได้อยู่ครับวันหนึ่งเจ็ดสิบโลไม่คิดอะไรมากก็ portable charge ที่บ้านได้
อืม
จนช่วงนี้ในเมืองก็ ทำอะไรไปไกลเป็นร้อยโลวิ่งในเมืองไงก็มันไม่เกินหรอกร้อยร้อยโลอะต่อวันนะครับ portable charge ได้แน่นอน โอเคถ้ามาเทียบก็แนะนำถ้า Wuling ก็คือ Binguo Binguo เป็นตัว entry level ที่ราคาถูกมากนะ อ่าวันนี้ในตัวงานที่เขาเปิดมามาเต็กโปครับมีรุ่นเวอร์ชั่นที่ประกอบไทยมีสองรุ่นย่อยก็คือรุ่น Lite กับรุ่น Pro ราคา สามแสนสี่หมื่น กับ สามแสนหกหมื่น ตัวนี้มันคือ entry level จริงๆถ้าจะไปเทียบคู่แข่งนะ Geely อี เอ็กซ์ ทู
อืม
ที่เปิดมาใหม่ สามแสนเก้าหมื่น เหมือนกันอ่า Changan Lumin AION ที่ถูกสุดก็คือน่าจะตัว ยู ที
วันนั้นที่ไปงานมาเหมือนไปถามเซลล์เขาแจ้งมาว่าตัว
อืม
Binguo สามแสนสี่เนี่ยหรือสามแสนหกเนี่ยคือไม่ไม่ได้ประกัน
อืม ไม่ได้ประกันเหรอประกันชั้นหนึ่งไม่ให้โอ้ตาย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 โอเคแต่ประกันชั้นหนึ่งในรุ่นตัวนี้ไม่น่าแพงครับประมาณหลักหมื่นต้นๆ
อืม อืม
แปดพัน เก้าพัน ทำได้เพราะมันอยู่ที่ตามราคารถ
ใช่ มันจะกลายเป็นว่า
อืม
แอร์
อืม
Wuling Air ตัวนั้นนะสามแสนหกอันนั้นคือรวมประกัน
อืม Binguo จริงๆอ่ะดูน่าใช้เลยจริงๆมันเป็น entry level ที่กับ Geely พี่ว่ามันสูสีคู่ขี้กับ Geely อี เอ็กซ์ ทู ด้วย
ใกล้เคียงกันสุดๆเลยสองตัวนั้นเนี่ย
แล้วแบรนด์ Wuling อ่ะ อันนี้พูดในเชิงให้ฟังนะมีคนบอกมาเลยนะว่าแบรนด์ Wuling เป็นแบรนด์ที่ซ่อมง่าย
อืม
ทั้งมอเตอร์ทั้งตัวระบบ แล้วก็มีสามารถสั่งของจาก เขา open ในการสั่งของสั่งอะไรจากจีนมาได้ง่ายมากกว่า
อืม
แต่ตอนนี้ยิ่งมี distributor มาไม่รู้นะ distributor เขาดูแบบไม่คนไม่ค่อยเชื่อถือเพราะว่า คือผลงานที่ผ่านมาคือ อี วี Primus ก็ ตงฟงก็เคยผ่านมาเออคือหลายแบรนด์ที่เขาเคยทำมาแล้วเขาแบบมันหายไปเลยอ่ะแม้แม้แม้กระทั่งตอนนั้นก็มีเรื่องของอะไรอ่ะ โวล
โอ้โห
เออแบรนด์โวลเคยเห็นไหมโวลซิตี้อะไรอย่างเงี้ยเออช่วงนั้นอ่ะ ช่วงเปลี่ยนผ่านพวกเริ่มต้นของยุคไฟฟ้าพอมาเห็น Wuling Binguo อย่างเงี้ยมันเป็น entry level แต่พอไป ยู ที อ่ะรุ่นล่างสุดอ่ะราคา สี่แสนหกหมื่น เนี่ยรุ่น standard คือสเปคมันห่างกันเหมือนเท่านึงเลยนะ
เหมือนเป็น entry ไปทาง mid ละ
ใช่ กำลังแรงม้านะครับถ้าตัว Binguo เนี่ยคือประมาณหกสิบแปดแรงม้าเองแต่ถ้าตัว ยู ที เนี่ยมันคือหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าแหละ
อืมครึ่งครึ่ง
อืมแรงบิดก็พอๆกันส่วนสเปคเรื่องของความเร็วสูงสุดเนี่ยอ่า ยู ที เขาจะล็อกไว้มาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแต่ถ้าเป็นตัว Binguo เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสอง กิโลวัตต์ฮาวบน ยู ที แล้วก็ Binguo อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้า เอง
โอ้ยห่างเยอะ
แต่ว่าด้วยความเร็วความแรงของมอเตอร์ครับอะไรหลายๆอย่างมันทำให้ตัวอัตราการเคลมเนี่ยเห็น Binguo เคลมไว้นะสามร้อยสามสิบสามกมเนี่ยนะพี่จะพูดว่า การเคลมตัวนี้ใกล้เคียงกับที่เขาบอกเลย วิ่งได้อย่างน้อย สามร้อย แน่ๆ เพราะว่ามอเตอร์เขาเล็ก การกินไฟเขาน้อยครับ เหมือนวิธีการคิดเดียวกับตัว Geely เอ็กซ์ ทู ที่เขาให้อัตราวิ่งกับวิสเกือบ สี่ร้อย อ่ะ
จัดการพลังงานได้ดี
ดีมากเขาประมาณนี้เลย ไอ้
น่าเหมาะกับใช้ในเมืองเลยนะทั้งนี้
ถูกต้องจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงการใช้ในเมืองเลยนะ อยากแนะนำไปที่ Binguo หรือไม่ก็ Geely สองตัวนี้เหมาะ ยูทีนี่
ไซส์ไม่ใหญ่ด้วยแล้วก็คนถามก็เป็นคุณผู้หญิงด้วยน่าใช้งานสบาย
ใช่อุ้ย วินรถน่ารักด้วยทั้งคู่เลย
อืม
ส่วน ยู ที ก็โอเคดูเป็นคลาสที่ up ขึ้นมาหน่อยหนึ่งวิ่งได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ส่วนเรื่องการชาร์จเนี่ยรองรับ ดี ซี เนอะทั้งคู่ ซึ่งปกติแล้วก่อนหน้านี้ Binguo อ่ะเขาไม่รับไม่รับ ดี ซี
อืม
อ่าเขารับเป็นเออเขารับ ดี ซี แต่เป็น ดี ซี CHAdeMO ตอนนี้เขาไปรับเป็น ดี ซี C อ่า Type ทู ซี ซี เอส แล้ว
เปลี่ยนให้แล้ว
หัวชาร์จมาตรฐานเข้าไปในบ้านเราใช้ได้แล้ว ใช้เวลาชาร์จ ดี ซี สามสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอๆกันครับ สามสิบ นาทีโดยประมาณ ไอ้คันนึงก็ ยี่สิบสี่ นาที ซึ่งในเรื่องของการชาร์จอ่ะ ถ้าชาร์จ portable ที่บ้านนะ จะบอกว่า Wuling เต็มไวกว่าและใช้งานได้คล่องกว่า เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เขาน้อยกว่าด้วยครับ เรื่องออปชั่น จะพูดว่า Wuling มีพอใช้งานหมดแล้ว มีจอ สิบ นิ้ว ซึ่งมันก็เท่ากับตัว เอ็ม จี
สี่
ความคล่องคอะไร ความคล่องแคล่วของการใช้งาน คอน คอนโซลหน้า Binguo มีความดีอย่างหนึ่งคืออ่าเป็น walk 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 through กันได้ตรงกลางคอนโซลหน้า
อ๋อไม่มีคอนโซลกลาง
ใช่ เดินได้ดูมาดูห้องสามดูโปร่ง แล้วก็แบบดูมินิมอลแบบพอพอนึงอ่ะเออพอพอใช้งานไม่ได้ถือว่านั่งสบายมากขนาดนั้น แล้วก็สีสันภายในความพาสเทลความสวยงามของแบบผู้หญิงผู้หญิงเหมาะมาก
พาสเทล
ส่วน ยู ที ก็จะมีความเข้มหน่อยตัวถ้าเป็นตัวล่างจะได้เบาะดำไปเลยครับ แล้วก็ดีไซน์ภายในก็ค่อนข้างมินิมอลครับ หลาย ๆ อย่าง โดยรวมโดยรวม ถ้าถามไม่ได้บอกงบอย่างเงี้ย อืม เป็นพี่ก็บอกว่า เออ ถ้าไม่ได้คิดจะเอารถแบบ entry level วิ่งง่าย ๆ แบบ Wuling นะ ก็ไป ยู ที ครับ มันดู standard มากกว่า standard สูงมากกว่า แต่ว่าถ้าต้องการราคาประหยัดเลยวันนี้ราคาที่มันเป็น สามแสนสี่ สามแสนหก เนี่ย ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ สี่ห้าพัน
อืม
ซึ่ง Geely ก็มี เป็นสองตัว choice เนี้ย พี่ว่าขับได้
อี เอ็กซ์ ทู กับ
ใช่
บิงโก
ใช่ ในในกรณีที่ของคนคำถามเนี่ยของคุณผู้หญิงที่เขาถามมาเนี่ยครับวิ่งเจ็ดสิบโลอ่ะพี่คิดว่าตัวไหนก็ใช้ได้ วันที่นอกเมืองนะเอาต้องออกไปนอกเมืองแปดวันเนี่ยวันละเจ็ดสิบโลไปกลับมาหูสบาย
แบตเหลืออยู่แล้ว
แบตเหลือประกลับมาก็ชาร์จบ้านเหมือนเดิมเอา portable charge ก็ชาร์จได้ในในเจ็ดแปดวันเนี่ยใช้ทุกวันอ่ะบางทีบางวันอาจจะแบบชาร์จไม่เต็มแต่ก็ไปได้อ่ะเหลือๆยังไงก็พอ
อืม
ใช้ตัวไหนก็ได้ครับในในคลาสนี้ประมาณนี้อยู่ที่ราคาเลย ห่างกันประมาณแสนหนึ่งผ่อนก็จะต่างกันประมาณสักพันห้า
อืม
อืมต่อต่อรุ่นครับ ก็เป็นการตอบให้ข้อมูลประมาณนี้ละกันจากข้อมูลที่เขาให้มา ก็ถ้าไม่ได้อยากจะพูดยังไงเดียวถ้าไม่ต้องการเสียเวลาชาร์จเลย เนี่ยเห็นบอกเหมือนขับทุกวันนะจะยี่สิบวันยี่สิบแปดวันเนี่ยนะ
ใช่ใช่ก็พอดี
ไปไฮบริดไปไฮบริดก็อาจจะดูเสีย มากกว่านี้นิดหน่อยมันแต่ไม่ต้องเสียเวลาชาร์จ แล้วก็ไม่ต้องมีความกังวล แล้วก็อัตราการประหยัดจริงๆอ่ะในเรื่องของความคุ้มค่าใช้เชิงระยะยาวเปิดไฮบริดจะดีกว่าด้วยนะครับ อืมในราคาเริ่มต้นแต่มันก็แพงกว่าเนอะโอ้สามแสนกับเจ็ดแสนเนี่ยนะมันน่าจะเป็นอีก choice หนึ่งที่ทำให้คนคิดไม่ยังไฮบริดยังแบบเออไปไฟฟ้าละราคาล่างๆดีกว่าอ่ะประมาณนี้ครับระหว่าง Wuling กับตัว
ไอออน
AION ถ้าเราเลือกสองรุ่นนี้อ่ะสองโหมดสองแบรนด์เนี้ยเลือกรุ่นไหนดีซึ่งไม่ได้บอกว่าหาตัวเทียบที่มันใกล้กันมาให้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับ
ครับ